สวัสดีตอนเช้าของวันที่ 3 นะคะ วันนี้พวกเรามาเที่ยวที่ศูนย์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเสฉวนนะคะ ซึ่งอยู่ข้างๆกับโรงแรมของเรานั่นเอง ที่นี่ค่าเข้าชมฟรีนะคะ แต่ต้องลงทะเบียนมาก่อนล่วงหน้าค่ะ สำหรับชาวต่างชาตินะคะ ก็ใช้พาสปอร์ตนะคะ ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการบินและก็อวกาศนะคะ ก็จะมีการจำลองการใช้ชีวิตบนยานอวกาศ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็พาลูกๆมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียน ในส่วนของโซนที่2นะคะ ชั้นที่2 คือส่วนเทคโนโลยีสำหรับเด็กนะคะ มีเรื่องแสงสีต่างๆนะคะ ให้เราได้เล่นและก็ทดลองกัน มีการจำลองการขับขี่ กลไกการทำงานของนาฬิกา ให้เราได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถมาที่นี่ได้ค่ะ มีการให้ความรู้เรื่องการแยกขยะด้วยนะคะ ที่นี่เขาทำดีมากเลยค่ะ สนุกและก็ได้ความรู้ด้วย ตรงนี้นะคะก็จะมีขยะแต่ละชนิดนะคะ เลื่อนมาแล้วให้เรากดให้เราแยกว่าเป็นขยะประเภทไหนบ้างนะคะ เป็นประเภทกระดาษ แก้ว กระจกนะคะ และก็เป็นผ้า จำลองพลังงานลมก็มีนะคะ กังหันลม ถัดมาอีกโซนนะคะ โซนนี้มีเดือนชอบมากเลยค่ะ โซนแพทย์แผนจีนนะคะ เคยเห็นแต่ในซีรีส์จีนโบราณนะคะ มีการทำยานะคะ บดยา เราสามารถทดลองทำได้นะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ เรียนรู้วิธีการทำยาของคนจีนในสมัยก่อน ข้างๆกันก็จะมีลู่วิ่งให้ทดสอบความเร็ว มีโซนอาหาร เรื่องของแรงต่างๆ โซนอวัยวะภายใน กระดูกสมอง หัวใจ ปอด และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เดินขึ้นมาชั้น 4 นะคะ ก็จะเป็นโซนของร้านหนังสือนะคะ จะเป็นร้านนิยาย มีมุมให้อ่านหนังสือนะคะ พวกเราใช้เวลาอยู่ที่นี่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ระหว่างทางเดินลงมาชั้น 1 นะคะ เจอกับเก้าอี้ลูกข่างนะคะ ก็ลองเล่นดู สนุกสนานมากเลยค่ะ เมื่อเราเดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์นะคะ เราก็จะเจอรูปปั้นท่านประธานเหมาเจ๋อตุงนะคะ อยู่ด้านหน้า แวะถ่ายรูปและก็ลงไปทานข้าวที่จัตุรัสเทียนฝูสแควร์นะคะ วันนี้เราก็กินเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านเลย อร่อยมากเลยนะคะ ระหว่างที่เราเดินทางกลับโรงแรมนะคะ ก็แวะซื้อชานม ไกด์ใจใสแนะนำเมนูที่ขายดีที่สุด และก็อร่อยที่สุด จัดมาเลยค่ะ คนละ 1 แก้ว